สวัสดีค่ะทุกคน เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามแล้วก็ถือว่าเป็นการรีวิวกระเป๋าแล้วก็สอนทริคไปด้วยนะคะ ก็เนื่องจากว่าไม่ได้ตอบมานานมาก แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปแบบเกี่ยวกับตัวเองมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เราไปดูกับคำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ มาจากกิติยาคำชำนาญนะคะ ก็คือเพื่อนของเราเองนี่แหละ ก็เรียกว่าแอมละกันเนาะแอมนะคะถามมานะคะว่าชอบกินน้ำอะไรนะคะ ก็คือ น้ำเนี่ยถ้าเป็นคือทุกคนก็ต้องกินน้ำเปล่าถูกปะก็คืออันนี้ไม่นับเนาะก็คือชอบเป็นน้ำมะนาวน้ำสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าน้ำส้มก็พอกินได้ อันนี้นะคะไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรนะ นี่นะคะตรงนี้เลยค่ะ ถามมานะคะหลายคำถามพอสมควรนะ ก็ถามว่าเป็นคนนอนดึกไหมอันนี้เนี่ย ไม่ไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองนะแล้วแต่วันเวลา เกิดวันที่อะไร เกิดวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยานะคะ สอนเอาวิดีโอลงมือถือได้ไหม ถ้าเป็นกล้องเนี่ยไม่สามารถเอาลงมือถือได้นะคะสำหรับกล้องรุ่นเรานะ เป็นติ่งเกาหลีไหม ถ้าเป็นติ่ง เป็นติ่งวงอะไรเนี่ย ไม่ได้เป็นติ่งนะคะ น้องสาวกี่ขวบแล้วนะคะ ก็ปีนี้นี่สี่ขวบแล้วนะคะ น้องนิชาได้เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับมิต้าหรือเปล่า ไม่ได้เรียนนะคะ คือน้องสาวเราเนี่ยคือเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันเท่านั้นนะคะ ก็น้องสาวเรานะคะ ไปเรียนที่กรุงเทพเพราะว่าบ้านน้องก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้อยู่สุพรรณแบบเราเนาะ น้องไปเรียนโรงเรียนชนานันท์นะคะ ขอดูกระเป๋าที่เอาไปเรียนซัมเมอร์หน่อยดิ ก็ได้นะคะ นี่เลยกระเป๋าที่เอาไปเรียนซัมเมอร์นะคะ เป็นอเนโรสี นี่เลยชมพู ชมพูส้มๆนะ มีวิธีการจัดกระเป๋ายังไงไม่ให้หนักนะคะ จัดกระเป๋าเนี่ยก็คือมีหลายวิธีนะคะ ก็คือหนึ่งคือเป็นกระเป๋านักเรียนสะพาย แล้วก็มีกระเป๋าแบบเล็กๆอ่ะ เป็นกระเป๋าสะพายอันเล็กๆแบบนี้ก็ใส่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าไปเรียนพวกแบบพิเศษหรือว่าเรียนซัมเมอร์ของโรงเรียนนะคะ ก็ ใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ ถุงแยกนะคะ ถุงแยกอันนี้คือเป็น เป็นกระเป๋าที่ถือเอา สำหรับ หนังสือที่เล่มใหญ่ แล้วก็ หนักนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับทริคที่บอกไปตอนท้ายๆก็ เอาไปใช้กันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอจบการตอบคำถามเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงแล้ว หนึ่งพัน subscribe นะคะ ความฝันของเรา ก็อย่าลืมนะคะมากด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ลองมาถามกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ